จะมีดาวเกตจรเข้าเรือนการงานในวันที่3กันยาเป็นต้นไป
อันนี้ก็ต้องมา
มันจึงทำให้เกิดเหตุการณ์แปรปรวนในเรื่องงานแต่มีข้อแม้คือถ้าเกิดคุณไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สวดมนต์กรวดน้ำอุทิศบุญให้กับสิ่งที่มองไม่เห็นหรือวิญญาณต่างๆเนี่ยงานคุณจะปังมาก
อืม อืม อ่า อ่า สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับคุณนิกครับ
สวัสดีครับคุณจอมครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการวาร์ปทะลุชะตา
ครับ ทะลุชะตา
และวาร์ปทะลุชะตาในคลิปนี้เราจะมาพบกันกับชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนกันยายนนี้นะครับ
ก่อนอื่นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกับเราสองคนนะครับ
ทางช่อง YouTube HORAWARP และเพจ Facebook โหราวาร์ปพยากรณ์นะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการนะครับ
แล้วยังไงถ้า ช่วงนี้วิกฤตนี้ไม่ติดโควิดนะปลอดเชื้อปลอดโรคนะครับอันนี้น้ำยาบ้วนปาก เฮอร์บาเน็ต เฮอร์บาเมดนะครับน้ำยาบ้วนปากเฮอร์บาเมดเนี่ยก็คือว่า ช่วยในการที่ลดการติดเชื้อที่จะลงปอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการวิจัยบอกแล้วว่า เชื้อเนี่ยจะอยู่ในลำคอเราประมาณ4วันนะครับอันนี้ก็คือช่วยลดความรุนแรงในการที่จะลงปอด เพราะเราเนี่ยคือออกไปข้างนอกไม่รู้ว่าเราติดเชื้อมาตอนไหนรับเชื้ออะไรมาบ้างเป็นการฆ่าเชื้อโรคนะครับ
ไปไหน ใช่ไม่รู้เราไปไซซอกคอใครมาบ้าง
<laughs>
<laughs> มันก็มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อได้ดังนั้นเนี่ย
ความเสี่ยงแน่นอนแล้ว
สิ่งที่เราต้องทำก็คือ ฆ่าเชื้อตั้งแต่ต้นทาง
อ่า
ก่อนที่จะลงไปสู่
นี่
จุดสำคัญก็คือปอดของเรานะครับ
อ่า อ่า แล้วนี่คือ
ก็มันก็ดีทั้งถึงจะไม่มีโควิดมันก็จะดีในเรื่อง เศษอาหารฆ่าเชื้อแบคทีเรียไม่ให้ฟันผุนะครับแล้วก็ไม่ให้มีกลิ่นปาก
อืม อืม เนี่ย
ก็คือทำให้ปากหอมคุยกับใครเขาก็รักนั่นแหละ
อ่า เขาเรียกว่าพูดจาภาษาดอกไม้อะด้วยน้ำยาบ้วนปากเฮอร์เบอร์เมดนะอันนี้ก็คือทางช่องเราเนี่ยนำมาจำหน่ายในราคา199
ครับ ครับ
บาท รวมค่าจัดส่งนะครับทั่วประเทศนะครับฝากสนับสนุนด้วยครับสวัสดีครับ
ชาวลัคนาราศีตุลเดือนนี้ต้องมากับแคปชั่น พบรักในกลุ่มลับ
<laughs>
ได้ทรัพย์ที่มุมอับ
โอ้โห
ช่วงนี้อะไรก็เป็นความลับอย่างเดียวเลยทุกอย่างรู้กันอยู่สองคนนะครับ
เป็นอะไรที่คาดเดายากมากเป็นอะไรที่คาดเดายากมาก
โลกไม่รู้ คาดเดายากมาก ช่วงนี้ราศีตุลไม่ว่าจะได้เงินจากทางไหนสรรพากรไม่รู้นะครับ
<laughs>
จะต่างจากราศีสิงห์ที่
ดูลึกลับไปหมดเลย
จะต่างจากราศีสิงห์ที่สรรพากรแม่งดักตั้งแต่ต้นเดือนละ
<laughs> โลกต้องรู้อันนั้นโลกต้องรู้อันนี้โลกต้องไม่รู้
ก็คือราศีตุล
แล้วดูแล้วรู้ยากเลย
อันนี้จะไม่มีใครรู้เลยคนจะเห็นราศีตุลเหมือนกับคนตกงานยากไร้คนหนึ่งอ่ะ
อืมอืมแต่จริงๆแล้ว
แต่ว่าเงินอู้ฟู่เต็มแบงค์เลยครับเต็มบัญชีเลยครับ
เออ มายังไงเออ
นั่นแหละ
มีคนสนับสนุนมายังไง
คือเจอในบัญ โอ้โหไปค้นในบัญชีอีกทีนี่เดือนละเกือบล้าน
อ่า
แต่สภาพที่คนอื่นรับรู้นี่เหมือนกับคนยากไร้ตกงาน
อ่า อ่า
แบบนั้นน่ะ
ดูเหมือนไม่มีทรัพย์ผ้าคีริ้วห่อทองอันนี้ก็เรียกว่าผ้าคีริ้วห่อ
นั่นไง
อ่า
เป็น
แนวทางนั้นเลยแหมมาเรื่องแรกเลยเรื่องการงาน ดูแล้วนี่โอ้โห
เรื่องการงานจะมีดาวเกตจรเข้าเรือนการงาน ในวันที่ 3กันยาเป็นต้นไป
อืม อันนี้ก็ต้องมา
มันจึงทำให้เกิดเหตุการณ์แปรปรวนในเรื่องงานแต่มีข้อแม้คือถ้าเกิดคุณไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สวดมนต์กรวดน้ำอุทิศบุญให้กับสิ่งที่มองไม่เห็นหรือวิญญาณต่างๆเนี่ยงานคุณจะปังมาก
อืม อืมอืม อ่า อ่า ปังปุริเย่เพราะฉะนั้นนี่ถ้าใคร
เพราะคุณจะ มันคืองานมันจะมีเรื่องแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณทำมันจะเหมือนกับว่า
สวดมนต์ดี อืม อ่า เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างว่างั้นเถอะใช่ไหมอ่า
จากที่เมื่อก่อนไม่เคยอาจจะเป็นถ้าเกิดสมมติคนไหนไม่เคยเชื่อเรื่องนี้แต่อยู่ๆมันจะมีมายุ่งกับเรื่องงานคุณจนคุณต้องเชื่อ
อ่า
ก็คือมัน
ก็เรียกว่างาน
เป็นสิ่งที่
เข้างานเข้า
งานเข้า
<laughs> อันนี้งานเข้าอ่า
หรืออาจจะผันตัวไปเอาถ้าคนค้าขายหรืออะไรอาจจะผันตัวว่ามีหินมงคลมีเบอร์มงคลอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
มาโพสต์ขายออนไลน์ทางเพจทางอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ดีไม่ดีบางคนผันตัวเป็นหมอดูเลยนะและเดือนนี้คนลัคนาตุลนี่ดูดวงแล้วรวยเพราะ
นี่ นี่
กลับมาที่เรื่องการเงิน
อ่า
ดาวการเงิน ที่บอกรับทรัพย์ในมุมอับไม่ใช่มุมอับอย่างนั้นแต่หมายถึงว่า
<laughs> มุมที่มันคาดไม่ถึง
ได้เงินจากงานที่ เป็นงานเร้นลับไง
อ่า
ศาสตร์เร้นลับก็ได้
อ่า
ศาสตร์เร้นลับหรือ
เป็น
รวมถึงวิชาดูดวงโหราศาสตร์ต่างๆด้วย
อืม
ช่วงนี้ลัคนาตุลจะทำได้ดี
หรือว่า ในแนวเงินที่เขาเรียกว่าได้จากการที่ปรึกษาพวกทนายความอาชีพทนายความหรือเป็นอะไรอ่ะเหมือนกับติดต่อในทางลับๆอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นเขาเรียกว่าไอ้
เป็น backup เหมือนไป
ล็อบ ล็อบบี้ยิสใช่ไหม
ล็อบบี้ยิส
เออเป็นล็อบบี้ยิส
ล็อบบี้ยิสใช่
เออ
เหมือนไปล็อบบี้ยิสให้คนอื่นเขาอ่ะให้เขาสำเร็จ
เออเนี่ยก็
แต่ตัวเองไม่ออกหน้า
ก็สำเร็จตัวเองก็ได้งานไม่ต้องออกหน้า
แต่ เงินในบัญชีกูเพียบเลย
อ่านี่
เพราะงานกูนี่ทำให้ดีลใหญ่ๆ
ในหน้าในหน้า อ๋อ
คืองานกูนี่ทำให้ดีลใหญ่ๆเขาลงตัวไง
ประสบความสำเร็จนะใช่
จากเดิมที่เขาดีลกันไม่ได้
อืม
แต่ถ้าเขาดีลกันได้ผลประโยชน์เขาเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โห
เขาแค่ให้คุณ 10% เขาแค่ให้คุณ
มหาศาล โอ้ย
10% นี่ก็อื้อซ่าแล้ว
สบายแล้ว สบายแล้วเออ
ใช่ไหมอันเนี้ยมันเป็นช่วงที่ตุนรับเงินแบบนี้จริงๆนะครับสำหรับเรื่องการเงิน
นี่ อันนี้นี่ ก็แล้วยิ่งแล้วดูแล้วก็คือมีเหมือนมีคนเลี้ยงอะนะ มีคน support โอ้โหดูแล้วคู่ก็หรือหุ้นส่วน
เพราะ มันมีดาวเกี่ยวคู่ครองมาเกี่ยวด้วยนะ
เออไปอยู่ในเรือนวินาศี
บางคนก็คือม
แล้วที่สำคัญ
บางคนนี่เงินเดือนก็คือจากสามี
เออ
เออ
นะ
ไม่ได้อะไรมากก็คือในรายได้หลัก
เออ ดูแล้วเราแบบอยู่ๆแบบก็เรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนมีมาเฟียหนุนหลังเลย มันก็เลยกลายเป็นว่า
เหมือนอารมณ์เหมือนมีมาเฟียหมุนหลังแต่ไอ้เงินที่ได้จากแฟนได้จากเมียได้จากสามีอะไรเงี้ยมันไม่แปลกแต่ที่มันแปลกคืออะไร
เออ เออ เออ
คือคนภายนอกก็ไม่รู้ด้วยว่าราศีตุลมีแฟน
เออนี่อันนี้เพราะว่า
เขาก็คิดว่าคุณ
มีความลับโสดสนิท
เขา ก็คิดว่าคุณโสดสนิทอยู่แต่ทำไมเงินเข้าบัญชีทุกเดือนแล้วงานก็ไม่ได้ทำมันมีคนเลี้ยงแบบลับๆแล้วก็ไม่ออกสถานะว่าเป็นอะไรด้วย
เออนี่ นี่
นี่มันเป็นอย่างนี้
อันนี้ก็เลย ก็โยงไปเรื่องของความรักเลยความรักนี่ก็คือเนี่ยอย่างที่บอกนะรักในกลุ่มลับใช่ไหม
รักในกลุ่มลับ
อ่า เป็นการรักในกลุ่ม
ก็คือไม่ต้องขยายความมากแต่ว่า
อ่า
ก็รักในกลุ่มลับ
อ่า อ่าก็ถือว่า
มันเป็นรักแบบเพราะว่าไม่ได้ตั้งสถานะ
แล้วก็ไม่ต้องเปิดเผยแต่ก็มีคนรัก
แล้วก็ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกัน
นี่
มันก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกูด้วยนะ เพื่อนก็ไม่ได้เป็น
ความสัมพันธ์ดูคลุมเครือมาก
แฟนก็ไม่ได้เป็น
อ่า
เพื่อนไม่ได้เป็นแฟนไม่ได้เป็นไม่รู้เป็นอะไรกันแต่ได้กัน
อ่า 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 นี่
<laughs> ก็ทุกวันนี้ก็ยังงงอยู่เป็นอะไรกับกูวะเนี่ยคำภาษาไทยในพจนานุกรมก็ไม่รู้เรียกว่าอะไร
นะ
ไม่ได้เพื่อนเลยนะ
อันนี้ก็
กิ๊กก็ไม่ใช่ด้วยนะ
เออคือทุกอย่าง
กิ๊กก็ไม่ใช่นะ
ไม่ดำรงสถานะใดๆเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เชิงชั่วคราวกึ่งถาวรไงไม่รู้นะเออ
เออ เออ เออ
เป็นความพอใจ
แต่ว่าชั่วคราวก็ไม่ใช่อีก
เขาเรียกว่าความพึงพอใจ
เพราะมันมีความยืนนานอยู่
อ่า ความพึงพอใจนะ
ก็ไม่ชั่วคราวด้วยนะไม่ชั่วคราวเพราะมันยืนนาน
อืม
คนมีคู่แล้วนี่คู่จะมีอิทธิพลมีบารมีเพราะเป็นมหาจักร
เนี่ย อืม แน่โอ้โห
แต่คู่จะอยู่ภพพินาศก็คือเป็นคู่แบบไม่ให้ใครรู้
นี่ โอ้โห
ไม่เปิดเผย
ดูแล้วแบบว่าคู่เป็นแนวมี
ไม่
power มากใช่ไหม
มี power มากแต่ไม่เปิดตัว
สนับสนุนหนุนหลังโอ้โห
ไม่เปิดตัวไม่เปิด
ไม่ธรรมดา
เผยคนอื่นไม่รู้กูรู้อยู่คนเดียว
ไม่ธรรมดาดูแล้วไม่ธรรมดาเนี่ย
สถานะใน Facebook แม่งก็ยังโสดอยู่ นั่นแหละ
<laughs>
อย่างนั้นเลย แต่คู่กูนี่โอ้โห บารมี
อ่าใช่ไม่ธรรมดา เนี่ย
คุมเมืองเลยเนี่ย
อ่า
สุดๆนะ
แนวมาเฟียเลยแหละนะโอ้ถือว่านะราศีตุลนี่ก็
แนวมาเฟียนะ
ก็ดูแล้ว
ช่วงนี้ใครอย่าไป
งงง
ช่วงนี้ใครเป็นไปได้นี่ห้ามมีเรื่องกับชาวราศีตุลนะครับช่วง
<laughs> เราจะส่ง
เพราะคู่เขานี่อาจจะทำให้คุณหายไป
นี่นะ
แบบไร้ร่องรอยได้
เออ
คู่เขาแบบ
ดี อันนี้ก็ดูแล้วต้องลองจับตาดูนะเพราะว่าราศีตุลนี่
สุดยอด ทางจับตาดู
ดวงช่วงนี้นี่มาแนวแบบลึกลับซับซ้อนลึกลับซับซ้อนคือถ้า
มาเนี่ยแบบลึกลับนะเหมื
คนที่เป็น เขาเรียกว่าคนที่เป็นลัคนาราศีตุลเนี่ยจะรู้ตัวเองนะว่าจริงๆแล้ว
อน จะรู้ตัวเองว่าเป็นยังไง
มันใช่แบบนี้หรือเปล่า
แล้วไม่ใช่แค่คู่ถ้าดูเรื่องผู้ใหญ่สุภะก็หนุนหลัง
อ่า
แล้วหนุนหลังแล้วเป็นอุดด้วย
ผู้ใหญ่ก็เหมือนกัน อ่า
เป็นอุดนี่ก็บารมีแรง
ก็สนับสนุน
มหาจักรก็กลางมหาอุดก็บารมีโอ้โหคือคนใหญ่คนโตได้งั้นเลยที่หนุนหลังคุณเนี่ย
อืม อืม
แต่คนอื่นไม่รู้นะเรารู้อยู่คนเดียว
ไม่ธรรมดา อ่า
นี่เป็นสภาวะของชาวตุลเป็นอย่างนี้แล้วก็หลัง
อ่า
แต่อีกเรื่องนึงที่เป็น ข้อแนะนำเพิ่มเติมก็คือเดี๋ยวหลัง อะไรวะ หลัง28กันยาดาวพฤหัสจะเข้ามาอยู่ในภพพันธุ ก็อาจจะมีเกณฑ์ต้องรีโนเวทเปลี่ยนแปลงบ้านที่อยู่ร้านค้านิดนึง
อ่า นี่ก็
มันก็จะเป็นช่วงที่ ปรับเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ไหมแล้วมีดาวเกตเล็งมาด้วยเนี่ยจริงๆก็ไหว้เจ้าที่ที่อยู่ได้
อืม อ่า อ่า
ก็เกี่ยวกับเรื่องงานที่คุณทำนั่นแหละก็โอเค
ช่วงถือว่าก็ดวงโอเคมีการเปลี่ยนแปลง หลายๆอย่าง
แต่การที่ดาวประจำตัวคุณอยู่ตรงนี้ก็คือคุณก็มั่นคงดีเสน่ห์แรงด้วยนะเพราะดาวศุกร์ทับลักษณ์
อืม นะ
เล็งมฤตยูก็อาจจะทำให้มฤตยู spark ขึ้นมาบ้าง จริงๆมีคู่ก็ต้องระวังแตกหักนิดนึงเพราะมฤตยูเล็งใช่ไหม
<laughs> อ่า อ่า มีความเขาเรียกว่ามีความผันผวนนะมฤตยูเล็งเนี่ยมีความผันผวนในเรื่องของความรัก
แต่ช่วงนี้ใครโสดอีกเรื่องนึงก็คือความรักก็คือกระทันหันมากอ่ะ
นะ
ในกลุ่มลับเนี่ยแหละแต่ว่ามันแบบโอ้โหรวดเร็วปาน
นะ
ไฟช็อต
อ่า ก็อันนี้ก็คือโดยสรุปนะแคปชั่นที่เราให้ไว้ก็คือพบรักในกลุ่มลับ
มฤตยูเนี่ย
ได้ทรัพย์ในมุมอับ
รับทรัพย์ที่มุมอับ
โอ้โหอันนี้มุมอับนี่คือมุมที่มันคาดไม่ถึงนะ
อะไรกันเนี่ย
สุดที่จะคาดถึงจริงๆนะโอเคอันนี้ก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ
นะครับโอเค
พบกันใหม่คลิปหน้า
พบกันใหม่ดวงเดือนตุลาคมนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ